เมื่อทองคำหนึ่งแสนบาท โลกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือเจี๊ยบไปเจอเพจเพจหนึ่งใน Facebook มานะคะ ก็คือเพจคุณ Wisdom Trader นะคะ พอได้อ่านหัวข้อนี้แล้วรู้สึกสนใจเลยอ่านต่อ แล้วก็ได้เห็นว่า เฮ้ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราถึงขั้นวิกฤตมากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าสำหรับคุณ Wisdom แล้ว ถ้าทองคำหนึ่งแสนบาท มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค หากราคาทองคำพุ่งสูงไปถึง หนึ่งแสน บาท ต่อทองคำ สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่ทองคำแพง มันสะท้อนให้ถึงวิกฤตที่รุนแรงระดับโลก อ่ะ อ่านถึงขนาดนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เขาวิเคราะห์ว่า หนึ่ง เลย วิกฤตเงินเฟ้อขั้นรุนแรง หากทองคำราคา หนึ่งแสน บาท ไม่ได้เกิดจากความต้องการทองคำเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว เกิดจากเงินบาทเสื่อมค่า ค่าครองชีพพุ่งกระฉูด ข้าวแกงอาจจานละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท เงินเก็บในธนาคารมีมูลค่าลดลงอย่างน่าใจหาย การถือเงินสดเป็นเรื่องอันตราย ผู้คนจะรีบนำเงินไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าในตัวเอง เช่น ทองคำที่ดิน ส่วนข้อที่สองนะคะ สงครามโลกขนาดใหญ่หรือความไม่สงบระดับโลก ทองคำคือทรัพย์สินปลอดภัย หากราคาขึ้นไปขนาดนั้น อาจเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจที่รุนแรงจนระบบการเงินโลกแทบล่มสลาย ธนาคารกลางทั่วโลกจึงแห่กันสะสมทองคำและเลิกถือครองดอลลาร์สหรัฐทำให้ระบบการสำรองเงินตราโลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับข้อสาม ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและเครื่องประดับ ร้านทองคำอาจเป็นร้านรับซื้อ คนจะแห่นำทองคำมาขายคืนมากกว่าคนซื้อใหม่ ร้านทองขนาดเล็กอาจจะขาดสภาพคล่องจนต้องปิดตัวลง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้นทุนสูง ทองคำเป็นส่วนประกอบสำคัญแผงวงจรในคอมพิวเตอร์นะคะ สมาร์ทโฟนต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้อุปกรณ์เหล่านี้แพงขึ้นนะคะ มีการปล้นชิงวิ่งราวทองคำจะรุนแรงขึ้น ทองคำเพียงหนึ่งสลึงก็มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ข้อสี่ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างการลงทุน ตลาดหุ้นอาจจะพังทลาย นักลงทุนจะดึงเงินออกจากทรัพย์สินเสี่ยง เพื่อไปถือทองคำเพียงอย่างเดียว สกุลเงินดิจิทัลอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือย้ายฐานการลงทุนไปยังดิจิทัลโกลด์มากขึ้น หากทองคำจริงหายากหรือถูกควบคุมโดยรัฐบาล หากวันหนึ่งทองคำ หนึ่งแสน บาทจริง คนที่รวยที่สุดอาจไม่ใช่คนที่มีทองมากที่สุดนะคะ แต่คือคนที่มีปัจจัยสี่และความสามารถในการผลิตอาหาร เพราะในภาวะที่ทองแพงระดับนั้น ระบบเศรษฐกิจมักจะอยู่ในช่วงที่เบาบางที่สุด อันนี้เป็นบทความอย่างที่บอกนะคะ คุณ Wisdom Trader ได้วิเคราะห์ออกมา ถ้าหากทองคำบาทละ หนึ่งแสน จริงๆ ซึ่งเจี๊ยบมองว่ามันเป็นการเตือนสติของทุกคนนะคะ ว่าเราไม่ควรจะเอากำไรเพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้าไปถึงจุดนั้นจริงๆ ค่าครองชีพสูงมันไม่พอกับกำไรที่เราได้มาเลย ช่วยเตือนสติอีกว่าเราไม่ควรถือทรัพย์สินเดียว เราควรมีการกระจายความเสี่ยงและก็ชนะเงินเฟ้อให้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้ในการลงทุนก็ควรมีความรู้ก่อนที่เราจะลงทุนเสมอนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าบทความนี้เป็นยังไงบ้างก็ช่วยคอมเมนต์ความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโพสต์คุณ Wisdom Trader มากนะคะ สวัสดีค่ะ